จัดเวทีสัมมนา เวทีปฏิรูปประเทศไทย เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 10 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมา ณ ห้องสังขละบุรี โรงแรมริเวอร์แควกาญจนบุรี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 กาญจนบุรี ได้จัดกิจกรรม เวทีปฏิรูปประเทศไทย โดยได้เชิญ ผู้อำนวยการศูนย์ นายเชิดชัย ดวงภมร สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ได้มาบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
และยังได้เรียนเชิญ
ตรงนี้เองพวกเราในฐานะสื่อมวลชนผมเองก็เชื่อว่า
นายวันชัยสอนศิริ โฆษกกรรมาธิการวิสามัญ
ทุกคนเองก็มีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีนั่นแหละนะครับ
กิจการสภาปฏิรูปแห่งชาติ มาบรรยายในหัวข้อเรื่อง
ฟังข่าวมา
ทิศทางในการปฏิรูป
ในแต่ละครั้งนะฮะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะครับในเรื่องราวของคำว่าประชาธิปไตยเองก็
ทั้งนี้ มีภาคประชาชน ภาคประชาสังคม หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสื่อมวลชน
พูดถึงกันเยอะนะฮะ
เข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก
ไตยในที่นี้นั้นจะหมายถึงในเรื่องของ
จากนั้นยังได้ทำการเปิดเวทีปฏิรูปประเทศไทย
ตัวประชาชน
โดยนางสาวสมมาตรรัตนแสง
สิ่งที่ประชาชนจะต้องมีความเชื่อสิ่งที่ประชาชนจะต้องมีความศรัทธา
ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 เป็นประธานในการเปิด
สิ่งที่ประชาชนจะต้องมีทัศนคติที่ดี
เวทีปฏิรูปประเทศไทย
นะ
อย่างเป็นทางการ
มันก็ต้องฟังเหตุผลกันทำไมถึงเลือกสายนี้เพราะอะไรทำไมถึงเลือกสายหนึ่งเพราะอะไรไม่เลือกสายสี่เพราะอะไร
โดยจัดสัมมนาระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 มีนาคม 2558 วัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ให้แก่เครือข่ายประชาสัมพันธ์ และประชาชน กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่รับผิดชอบมีจำนวน 16 จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อให้ได้ความร่วมมือตามแนวทางในการปฏิรูปประเทศไทยต่อไป
นะครับ เอาผมเริ่มอย่างนี้ก่อน ต้องยอมรับนะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยโชคดีมาก คุณว่าโชคดีไหม คอร์รัปชันกันทุกระดับแล้วยังดันอยู่ได้ ว่าจะไปติดต่ออะไรต่อมีอะไรมันโกงมันกินกันไม่ได้มีความเป็นธรรมเลยแต่ดันอยู่ได้ แล้วเราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติจริงๆนะเอาถ่ายรูปกันก่อนเอา ถ่ายกันซะก่อนจะได้นั่งฟังเสร็จแล้วนะนั่ง นั่งนั่งนั่งเอามาถ่ายหนู ผู้ใหญ่บ้านกำนันคุณว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงไหม
ขาซื้อครับ
ซื้อเสียงไหม
ซื้อ
แล้วโกงไหม
โกง
พอไปเป็นอบต.ไปเป็นเทศบาลไปเป็นอบจ.กินไหม
กิน
แล้วเราก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะ
ปกติ
ฮะ เอาละจะเถียงกันยังไงก็เถียงกันเองนะ แต่เราเห็นมันปกติอ่ะ ไอ้หมอนี่โกงไอ้นี่กินไอ้นี่ทุจริตไอ้นี่ซื้อสิทธิ์ไอ้นี่ขายเสียง แล้วเวลามีงานทอดผ้าบังสุกุลก็เชิญไอ้นายกบ้าเนี่ยแหละ ไอ้นายกหอกเนี่ย ทอดผ้ามาหาบังสุกุลให้พ่อให้แม่คุณ ทั้งที่มันโกง ไอ้นายกคนนี้โกง เราเห็นตามตากันชัดๆว่ามีลูกต้องไปเป็นตำรวจ มีลูกต้องไปอยู่ศุลกากร มีลูกต้องไปอยู่หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ถามทำไมอ่ะ รวยดี รวยด้วยยังไงรวยด้วยอย่างไร โกง แล้วเรายอมรับเป็นเรื่องปกติ แล้วเราอยู่ได้บ้านนี้เมืองนี้ เห็นไหมเนี่ย เรายอมรับการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติ เห็นนายกอบต.รวย นายกเทศบาลรวย และเวลามีงานแต่งงานลูกเชิญมันคล้องพวงมาลัย เวลาพ่อแม่ญาติพี่น้องตายเชิญมันเป็นผู้ทอดผ้ามาหาบังสกุลทั้งที่ไอ้หอกนี่โกง ป๋าเปรมบอกต้องไม่นับถือมัน ตำรวจเมื่อกี้นี้ก็คุยส่วนใหญ่ตำรวจดีนะครับระดับล่างระดับอะไร ทำไมก็ต้องปฏิรูปตำรวจ ก็อย่างเงี้ย ทุกเม็ด อะไรเป็นตังกันไปเรื่อยเปื่อย ชาวบ้านก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวอ่ะ โกงกินทุจริตคอร์รัปชัน แต่งตั้งโยกย้ายจ่ายตังค์ เป็นผู้กำกับทิ้งล่อกัน5 ล้าน 10ได้เตรียมวางหลักปักฐานวางโครงสร้างของการปรับปรุงก่อร่างสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ ข้าราชการทุกคนเวลาไปเป็นทหารตำรวจไปเป็นข้าราชการแล้วก็เห็นคนโกงกินอย่างเงี้ย ข้าราชการผู้น้อยทุกคนก็พูดอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นอย่างเงี้ย ประชาชนก็เห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ถาม ในที่สุด เขากำลังร่างรัฐธรรมนูญออกมา จะได้รู้ว่าขณะนี้คสช.รัฐบาลสภาปฏิรูปสนช.ที่มันมีอยู่เนี่ยที่เขากำลังมีอยู่เนี่ย เขากำลังทำอะไรกับบ้านนี้เมืองนี้ ข้อที่หนึ่ง ต้องมีกลไกในการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เหมาะสม กับสังคมไทยนี่เขาเขียนไว้ กว้างๆนะ
เรื่องของความไม่เท่าเทียม เรื่องของความไม่ชอบธรรมสิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ ฉะนั้นกระบวนการสื่อหนึ่งเนี่ยฮะผมว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่สื่อเองต้องลุกขึ้นมาปฏิรูปครับ
รูปประเทศไทย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย สื่อมวลชน เครือข่ายประชาสัมพันธ์ อาสาสมัคร ประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน และภาคประชาชน ในพื้นที่รับผิดชอบ 16 จังหวัด รวมจำนวน 120 คน เข้าร่วมกิจกรรม ในห่วงของวันที่ 10 ถึง 11 มีนาคม 2558 โอกาสนี้ได้เวลาที่สมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 ประธานในพิธี ได้กรุณากล่าวเปิดกิจกรรม เวทีปฏิรูปประเทศไทยในครั้งนี้ด้วยขอกราบเรียนเชิญ
ชนนะคะ เครือข่ายประชาสัมพันธ์ อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านจาก 16 จังหวัด ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านติดภารกิจสำคัญในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะ ท่านติดภารกิจสำคัญ 14 นาฬิกา เมื่อเสร็จภารกิจแล้วเนี่ย ท่านจะเดินทางมา ร่วมในกิจกรรมที่ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 กาญจนบุรีจัดขึ้นนะคะ ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะไปร่วมกิจกรรมที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 8 กาญจนบุรี ซึ่งจะมีท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ท่านอภินันท์จันทรังสี จะมีท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งท่านนะคะมาด้วยก็คือท่านดร.จรูญชัยสอนนะคะซึ่งท่านที่มาจากจังหวัดลพบุรีก็จะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะคะวันนี้ก็อดใจรอสักช่วงหนึ่งนะคะวันนี้ดิฉันต้องขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่นะคะเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในโครงการประชาสัมพันธ์ปฏิรูปประเทศไทยตามกำหนดการให้ครบถ้วน